สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่อง YouTube ฝ้ายดุษฎีนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านของน้องศรรามน้ำเพชรนี่นะคะ อันนี้จะเป็นกล้องหน้าอาจจะเป็นภาษาภาษาแบบว่ากลับนิดนึงนะคะ ก็วันนี้เราก็มาซ้อมลิเกนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าจะมีใครบ้างนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูน้องนุ่นนะคะ อันนี้ลงช่อง YouTube หน่อยนะคะ อัปเดตหน่อยนะ อันนุ่นกับเพชรนี่ทำอะไรกันคะ
อ่าอ่าซ้อมลิเก แยกกีตัน
ซ้อมแล้วใช่ไหมคะ
ซ้อมค่ะ
อ๋อ
รอซ้อม
อันนี้เป็นนางเอกใช่ไหมเป็นเป็นนางเอกใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะฟังจากเสียง
อ๋อ นี่คือชุดใหม่ไว้ใส่ใส่เลยใช่ไหม
เสียงใช่ค่ะ เสียงเราดีไง
คู่กับพี่แบงค์
ใช่ค่ะนางเอกใหม่
ใช่อันนี้ก็นางโจ๊ก
ฝากติดตามด้วยนะ
อันนี้นางโจ๊กใช่ไหมคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะขี้เหร่อย่างงี้ก็ต้องนางโจ้อย่างเดียว
โจ๊กนะคะ
ถ้าสวยๆอะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็จะเป็นปีพาดก็กำลังซ้อมนะคะ ปีพาดกำลังซ้อมอยู่นะคะ อันนี้นะคะ นี่นะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังนัดท่ากำลังนัดท่านัดทางกันอยู่นะคะ บรรยากาศในการซ้อมลิเกวันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้น้องอ่านก็กำลังกำลังนะคะ ส่วนป้าแตนะคะ อันนี้ก็หนุ่มๆนะคะ ทั้งหลายก็กำลังนัดท่าทางนัดเรื่อง นะคะ นัดเรื่องนัดลำนะคะ นี่พี่โอ๊ตนะคะ นี่นะคะ พี่ไอซ์นะคะ มาดูก็กำลังจะบอกท่าลำนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องตัวนะคะ อาจารย์นะคะ ก็กำลังนัด อันนี้น้องตัวนะคะ อันนี้ลุงหมานะคะ อันนี้น้าสานะคะ นี่นะคะ อันนี้น้องตัวกำลังนัดละรัดละนาดนะคะ อ่ะ สาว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 ๆหันมาหน่อย สาวสาวๆอันนี้นะคะ ช่อง YouTube นะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นท่ารำนะคะ น้องนุ่นนะคะ ก็กำลังซ้อมท่ารำกันอยู่นะคะ อ่า เพราะว่าวันหยุดเราก็เริ่มมีน้อยแล้วนะคะ งานก็เริ่มเต็มแล้วนะคะ พอว่างปุ๊บเราก็ซ้อมลิเกนะคะ นี่นะคะ นี่เราก็ซ้อมรำ วันนี้ตัวก็กำลังซ้อมนะคะ ดูในคลิป ก็จะ วุ่นวายกันสักนิดนึงนะคะ นานๆจะได้รวม ได้รวมกลุ่มกันนะ ซ้อมลิเก อันนี้แม่แต่ แม่แต่เป็นผู้กำกับนะคะ อันนี้คือผู้กินกับ <laughs> อันนู้นผู้กำกับ อันนี้กินกับ อันนี้ก็จะเป็นน้องรถเบนซ์นะคะ นี่แม่แต่ อันนี้บรรยากาศนะคะ ก็จะซ้อมกันอยู่นะ อันนี้สาวๆก็จะมีเมาท์มอยกันนิดนึง เนี่ย สองคนเขาก็ ดูคลิปกันนะคะ น้องเต๋ากับน้องเบลนะคะ โอ้โหนุ่น ยังไง เขาต้องเรียกตลอดเลย นุ่นเนตรนุ่นเนตร นุ่นเนตร ปาก ส่วนนี้นะคะ เราก็จะเป็นพี่ปอยก็กำลังรำนะคะ
ไปนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วมันเหมือนมันไปเนี้ย
แล้วก็น้องพลอยนะคะ
อยู่เนี้ย ก้าวนี่ นี่ใช่วงมันเหมือนวงหักอย่างนี้นะพี่เทมันเหมือนมาหักข้างหน้าอย่างเงี้ย
พลอย
หักปึ๊บปึ๊บอันนี้เปลี่ยนสามสามที สองสองแล้วเปลี่ยนหมด สามแขนตึงเลยตึงอย่างนี้เลยถูกตึงแล้วไอ้ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ตึงแล้วก็พี่เทไปตึงตึงตึง อ่ะโอเคเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวงง งง งงไหมงง
อันนี้ก็จะเป็นน้องแบงค์นะคะ วันนี้เราก็จะให้ดูกันคร่าวๆนะคะ บรรยากาศเล็กน้อยนะคะ ซ้อมลิเก อันนี้ อยู่กันที่บ้านนะคะ
ของแกสีอะไร